สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ แม่ต้อยสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะมื้อนี้แม่ต้อยสิพา เข้าครัวอีกเนาะค่ะ เข้าครัวเพราะว่า น้องเคสบ่อยู่ แม่ต้อยก็บ่ได้ไปอุดรนำหมู่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยอยู่บ้าน อันอยู่เป็นหมู่คุณยายทวดค่ะ แล้วก็ ดูแลน้องน้องหิวพร้อมเนาะค่ะเนาะ มัน น้องเคสบ่อยู่ แม่ต้อยก็จะเข้าครัวมานึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวสู่คุณยายกินเนาะค่ะ แม่ต้อยก็จะมานึ่งข้าว สู่คุณยายกินแล้วก็จะเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินเนาะค่ะ แล้วพี่น้องมีหยังมีหยังก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าคุณยายเพิ่นก็บ่มีหมู่อยู่เนาะค่ะ ตามธรรมดาก็ น้องเคสล่ะค่ะนึ่งข้าวยามมื้อเช้ามาแต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้น้องเคสเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ ก็เลยแม่ต้อยก็เลยจะได้มา เฮ็ดสู่คุณยายกินค่ะ ค่ะ นึ่งข้าวแล้วแล้วแม่ต้อยก็จะ ล้างถ้วยล้างชามเป็นหน้าที่เก่าๆเดิมๆของแม่ต้อยล่ะค่ะ เพราะว่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นแม่ต้อยก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ พอล้างถ้วยแล้วแล้ววันแม่ต้อยก็จะ เฮ็ดกับข้าวสู่คุณยายกินจักบ่รู้ว่าคุณยายเพิ่นจะเฮ็ดให้เฮ็ดหยังกินเนาะค่ะมื้อนี้ ก็ยังบ่รู้อยู่ เพราะว่าอยู่กันแค่สองคนค่ะมื้อนี้ มื้อแลงก็สิสงสัย สงสัยทีมงานมื้อแลงก็สิกลับมาเป็นบางส่วนเนาะค่ะ เป็นบางส่วนกลับมาเพราะว่า ไอ้น้องเคสน้องหยังเพิ่นก็ ไปมื้อเช้านี่ค่ะ ไปมื้อเช้านี่ก็จะเหลือแต่ แม่ต้อย กับคุณยายก็อยู่สองคนก็ บ่ได้ยากดอกค่ะเฮ็ดแนวกินแนวอยากมีหยังก็กินไปเพราะว่า มันเป็นกินง่ายๆ คุณยายเลาก็บ่ค่อยกินยากเนาะค่ะเพิ่นก็กินง่ายๆ ออกจากเฮ็ดแนวกินให้คุณยายกินแล้ว แม่ต้อยก็จะไปทำหน้าที่ เดิมๆของแม่ต้อยล่ะค่ะก็จะไปหาซักผ้าซักแพร เฮ็ดเวียกธรรมดาไป ส่วนน้องหิว น้องหิวกับน้องเต้แม่ต้อยก็จะให้อาหารเพิ่นแล้วเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปปล่อยเพิ่นก็ให้อาหารเพิ่น ให้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องหิวกับน้องเต้ก็ได้ เพราะว่า ตื่นขึ้นมาก็ เพราะว่ามันก็บ่ได้นึ่งข้าวหลายเนาะค่ะกับ บ่ค่อยได้ บ่นึ่งแต่เช้าปานใด ส่วนทีมงานอื่นก็ ทีมงานอื่นก็บ่รู้จักไปไสพี่น้อง เขาเจ้าไปไสก็บ่รู้เพราะว่า มันพักอยู่คนละห้องเนาะค่ะ แม่ต้อยก็จะมาเฮ็ดอยู่แต่ในครัวเทิงบ้านหัวหน้าเพิ่น ก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอาเอาไว้พ้อกันกับแม่ต้อยช่วงแม่ต้อยเฮ็ดกับข้าวให้คุณยายเนาะค่ะ ว่าคุณยายเพิ่นจะเฮ็ดหยังสู่กันกินมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ ค่ะ กะมาพ้อกับแม่ต้อยต่อเนาะค่ะเนาะหลังจากที่มื้อเช้านี้แม่ต้อยล้างถ้วยแล้วก็นึ่งข้าวแล้ว บัดแม่ต้อยก็มาเฮ็ดแนวกินให้คุณยายเนาะค่ะ กะ บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายดอกค่ะเพราะว่าแม่ต้อยก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าคุณยายเพิ่นว่าตำแจ่วปลาแห้งก็ได้กินง่ายๆเฮาว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้แม่ต้อยก็เลยไปตำแจ่วปลาแห้งให้เพิ่นเนาะค่ะตำแจ่วปลาแห้งให้เพิ่นขึ้นไปถ้วยหนึ่งแล้วก็แม่ต้อยก็ กินบ่ยากค่ะกับแม่ต้อยก็ต้มไข่ไปนำ กับมื้อเช้าก็คืออาหารของแม่ต้อยกับคุณยายก็คือแม่ต้อย ตำ ตำป่นปลาแห้งเนาะค่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าตำป่นปลาแห้ง แล้วก็ต้มไข่ขึ้นไปกินสองคนค่ะ ค่ะกับบันกับแม่ต้อยก็กินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะกับคุณยาย บัดแม่ต้อยก็ลงมาลงมานั่งพักผ่อนค่ะพักผ่อนจะข้าวก็จะไปถูบ้าน ก็จะไปถูบ้านเนาะค่ะเพราะว่า มื้อนี้มันงานบ่หลายแม่ต้อยก็จะมีเวลา ถูบ้านถูหยังแล้วก็มีเวลา เล่นกับน้องหิวเนาะบ่แม่นเล่นกับน้องหิวดอกดูแลน้องหิวน้องเต้เนาะค่ะ ค่ะบัดแม่ต้อยก็ลงมานั่งเล่นอยู่ข้างล่างค่ะหลังจากที่ว่ากินข้าวแล้วเนาะค่ะ มานั่งเล่นนำไผมาเบิ่งค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง มานอนเฝ้าแม่ต้อยค่ะ <laughs> แม่ต้อยมานอนอยู่เป แม่ต้อยมานอนอยู่เปเพิ่นก็จะมานั่งเฝ้าแม่ต้อยนอนเฝ้าแม่ต้อยเนาะ ส่วนอ้ายเพิ่นออกไปทางไหนบุนี่นำหากันอยู่แม่ต้อยก็คาแต่เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ คาแต่เฮ็ดกับข้าวให้คุณยาย ก็เลยบ่เห็น ว่าอ้ายเพิ่นไปไสเนาะค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะเพิ่นก็จะมานั่งเล่น นอนเล่นอยู่กับแม่ต้อยอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะยามกลางเว็นมา ถ้าบ่มีอ้าย อ้ายใหญ่ เพิ่นเพิ่นก็จะนอนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เหี่ยว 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 เหี่ยวเร็วเร็วเหี่ยว <laughs> เสยพี่น้อง <laughs> คือเป็นตาอยากนอนแท้ฮะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะซุมื้อถ้าเห็นแม่ต้อยมานั่งเล่นอยู่เปอันนี้ก็จะเป็นเปหม้องพักผ่อนของแม่ต้อยชั่วว่างชั่วคราวเนาะค่ะหลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว แม่ต้อยก็จะมานอนเล่นอยู่เปค่ะ บัดเพิ่นก็จะมานอนเล่นเห็นแม่ต้อยมานอนเพิ่นก็จะมานอนเล่นอยู่นำจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็บ่ได้ขังเพิ่นเนาะค่ะหลังจากที่ปล่อยมื้อเช้านี้ ก็จะมานอนเล่นอยู่ประมาณนี้ถ้าไอ้เต้อยู่ไอ้เต้ก็จะมานอนเล่นอยู่รอแถวๆเดียวกันนี่ล่ะค่ะ มานอนเล่นอยู่ซอแถวเดียวกันนี่ล่ะ กับภารกิจของแม่ต้อยมื้อนี้ก็ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่าแม่ต้อยก็บ่ได้ไปอุดรนำเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าบ่มีผู้ดูแลลูกชายหล่าข้อยนี่ ลูกชายหล่า ลูกชายจอมซนมื้อเช้าเพิ่นซนกับอ้ายว่าซั่น ไล่คุบอ้าย อ้ายหนีไปไสบุญบัด แม่ต้อยคาไปเฮ็ดแนวกินในครัวเพิ่นพากันแตกแยกกันไปไสบุญ อ้ายเพิ่นก็ได้ โอ้ย อ้าปากเฮ็ดเจเวอยู่พุ่นแมงวันตอมพุ่นเฮ็ดเล่มเลอยู่ ลาหิวเลเล่มเล <laughs> เล่มเลอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันยามเพิ่นนั่นบ่ดื้อบ่ซน อะเล่มเลเล่มเลเล่มเล อะลา <laughs> อะไร ย้อย ใส่เล่มเล เนาะค่ะกะ กะแม่ต้อยก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่า ช่วงนี้ก็สายแหน่จักหน่อยแล้วแม่ต้อยก็ สิพักผ่อนจักคราวหนึ่งกับแม่ต้อยก็มาต่อต่อคลิปไว้มื้อนี้แม่ต้อยเฮ็ดอีหยังให้คุณยายกินเนาะค่ะเพราะว่าแม่ต้อยกับคุณยายอยู่สองคน แล้วก็ สงสัยสิจะตอนข้าวแลงมั้งค่ะก็ทีมงานบางส่วนเฮาก็จะกลับมาแล้วเนาะค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดสิกลับมาแหน่ แต่ว่าน้องเคสเพิ่นก็ไปเด้อค่ะน้องเคสเพิ่นก็ไปอยู่แต่ว่าเพิ่นก็จะกลับมาพร้อมป้าแจ๋วนะเพราะว่าเพิ่นไปพร้อมป้าแจ๋วเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะสำหรับคลิปแม่ต้อยกับน้องหิว กับคุณยายทวด มื้อนี้หลายหลายเรื่องร่วมกันค่ะเทิงเฮ็ดกับข้าวคุณยายทวดกินเฮ็ดกับข้าวคุณยายทวดกินนึ่งข้าวคุณยายทวดกินล้างถ้วยล้างชามแม่ต้อยก็จะลงมาลงมามานั่งพักผ่อนอยู่กับก็มีคุณชายข่อย มานั่งเล่นอยู่นำเป็น เป็นไอ้ดารา ประจำกองแม่ต้อยเนาะค่ะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์แม่ต้อยนะคะ อย่าลืมติดตามแม่ต้อยกดไลค์กดแชร์แม่ต้อยแล้วก็ขอบคุณค่ะที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ แม่ต้อยก็ขอบคุณได้หลาย สวัสดีค่ะแล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะกับแม่ต้อยค่ะ